ร้าวหนักสื่อแฉแข้งผีแบ่งฝักแบ่งฝ่ายพร้อมตั้งแง่ระบบอโมริม อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปังคุยลูกหนังกับแขมแจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ ดูเหมือนว่าสถานการณ์ของรูเบนอโมริมกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชักจะไม่สู้ดีเสียแล้วหลังจากที่พาพลพรรคปีศาจแดงจบฤดูกาลด้วยมือเปล่าด้วยการแพ้ให้กับสเปอร์ 0-1 ในรอบชิงชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โดยแม้การพลาดแชมป์ของแมนยูไนเต็ดจะทำให้ราคาหุ้นของสโมสรร่วงลงอย่างรวดเร็วถึง 8% และส่งผลให้มูลค่าหุ้นในตลาดหุ้นลดลงมากกว่า 140 ล้านปอนด์แต่มีรายงานว่าบอร์ดบริหารของยูไนเต็ดที่นำโดยเซอร์จิมแรดคลิฟและสมาชิกอีกหลายคนในตระกูลเกลเซอร์ที่เข้าชมเกมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมารวมทั้งผู้บริหารระดับสูงอีกหลายคน ยังคงศรัทธาในตัวของอโมริมที่เพิ่งเข้ามาคุมทีมกลางฤดูกาลนะครับซึ่งล่าสุดมีรายงานตามมาจาก Daily Mail ว่านักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความคิดเห็นแตกแยกเป็น2ฝั่งเกี่ยวกับความสามารถของรูเบนอโมริม นอกจากนี้ยังมีผู้เล่นอีกจำนวนหนึ่งครับที่รู้สึกว่ากุนซือวัย 40 ปีมีความมั่นใจเกินไปในแนวทางการเล่นของตัวเองเพราะไม่เข้าใจว่าทำไมยังยึดมั่นกับระบบ 3-4-3 ที่ไม่เหมาะกับทีมรวมไปถึงแท็กติกที่ทำให้ปีศาจแดงแพ้ 16 นัดจากทั้งหมด 41 เกมที่คุมทีม นั่นจึงเป็นเหตุผลหลักที่ปีศาจแดงต้องยกเครื่องครั้งใหญ่นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้โดยพวกเขาพร้อมที่จะขายรัสมุสฮอยลุนแอนโทนีมาคัสแรดฟอร์ดและเจดอนซานโชออกไปเพื่อนำเงินไปลงทุนในการสร้างทีมใหม่ โดยเฉพาะในรายของรัสมุสฮอยลุนที่ย้ายจากอตาลันตามาเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยค่าตัว 72 ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2023 แต่นักเตะทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังนะครับยิงไปแค่ 26 ประตูจากการเล่น 94 เกม ช่วงที่ผ่านมาครับแมนยูตกเป็นข่าวว่าพยายามที่จะเซ็นสัญญากับเลียมดีแลบดาวยิงตัวเก่งจากอิปสวิชทาวน์ซึ่งมีค่าฉีกสัญญาแค่ 30 ล้านปอนด์จากการที่ต้นสังกัดของนักเตะร่วงตกชั้น ขณะเดียวกันพวกเขาเข้าใกล้ที่จะได้ตัวมาเตอุสคุนยาจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ด้วยค่าตัว 62.5 ล้านปอนด์มาร่วมทัพ ขณะที่นักเตะคนอื่นๆที่คาดว่าจะอำลาทีมได้แก่คริสเตียนอีเล็กเซนกองกลางจอมเก๋าและวิกตอร์ลินเดเลฟเซนเตอร์แบ็กชาวสวีดิชขณะที่จอห์นนี่อีแวนน่าจะแขวนสตั๊ดหลังจบฤดูกาลนี้นะครับ อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังในช่องคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันฝากกดหัวใจและกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ครับพี่แขมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ